สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Zim Zim DIY วันนี้นะฮะผมจะพาเพื่อนๆไปรีวิวเครื่องเสียงยุคก่อน และก็ไปปลุกเครื่องเสียงตัวนี้ให้ฟื้นคืนชีพทำงานได้อีกครั้งนะฮะ เนื่องจากผมเนี่ยจะนำมันไปร้องเพลงนะร้องคาราโอเกะช่วงปีใหม่นั่นแหละครับ ซึ่งตัวมันนะจะเป็นเครื่องเสียงยี่ห้อ Singer ตัวมันเองไม่ได้ใช้งานมานานมากแล้วล่ะครับไม่รู้ว่าถ้าผมเปิดมันจะติดหรือเปล่า มันจะฟื้นคืนมาหรือเปล่า เดี๋ยวต้องมาลุ้นกันดูอีกทีครับ ถ้าย้อนกลับไปสัก 20-30 ปีที่แล้วนะ ก็ถือว่าเป็นเครื่องขยายเสียงที่ค่อนข้างที่จับต้องได้ยากนะฮะ ที่มันจับต้องได้ยากไม่ใช่ว่ามันล่องหนนะฮะ แต่เนื่องจากมันมีราคาที่ค่อนข้างสูงในยุคนั้น ราคาขายตอนนั้นก็อยู่ที่ประมาณ 24,000 บาทนะฮะเรียกได้ว่าเป็น rare item นะเป็นสินค้าจับต้องได้ยากนั่นเองนะไม่ใช่ว่ามันจับต้องไม่ได้นะฮะเป็นตัวล่องหนเป็นเงาอะไรพวกนั้น อันนั้นเป็นผีแล้วล่ะฮะมันไม่น่าจะใช่เครื่องเสียง <laughs> เดี๋ยวผมจะมาแยกแท่นนะแต่ละชิ้นส่วนว่าแต่ละแท่นเนี่ยมันทำหน้าที่อะไรบ้าง เอาแท่นบนสุดก่อนแล้วกันนะครับ แท่นบนสุดเนี่ยจะเป็นภาค Main ขยายนะหรือว่าภาคแอมหลักนั่นเอง เพื่อนๆสังเกตที่ตัว volume ใหญ่ๆตรงนี้นะฮะ มันสามารถเร่งลดเสียงได้ นอกจากนั้นมันก็จะมี pre-tone ในตัว เอาไว้คุมโทนเสียงเบส เสียงกลาง เสียงแหลมนะฮะ เป็นปุ่มใหญ่ๆเอาไว้ตรงนี้ นอกจากนั้นนะมันยังสามารถเลือกโหมด เอาไว้เพื่อสลับฟังก์ชันการทำงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นวิทยุ เป็นเทปนะ เป็นแจ็คเป็น CD ต่างๆนะ สามารถกดได้จากปุ่มพวกนี้ครับ มาดูที่ด้านหลังกันบ้างนะ เพื่อนๆก็จะเห็นว่ามันมีแจ็ค Input Output อยู่ตรงส่วนนี้เป็นจำนวนมาก มีด้วยกันหลายชุดเลยทีเดียวครับ สำหรับแท่นที่ 2 จะเป็น Equalizer นะฮะ หรือเรียกว่า EQ นั่นเอง แท่น EQ ตรงนี้ก็คือเพื่อนๆสามารถเพิ่มความดังเบานะให้กับความถี่ที่เพื่อนๆชอบ มันก็จะคล้ายๆกับปีรถยนต์นั่นแหละครับ เอาไว้ปรับละเอียดย่านเสียงนะ cut low cut mid cut high ส่วนแท่นที่ 3 นะจะเป็น tuner ไว้รับคลื่นวิทยุ AM FM ครับ และแท่นสุดท้ายก็จะเป็นแท่นเครื่องเล่นเทป สมัยนี้แทบจะไม่มีใครที่จะใช้ในโหมดนี้แล้วล่ะครับ เพราะว่ามันเชยนะ มันเก่าไปแล้ว ยุคนี้ก็ต้องฟังพวก YouTube ฟังจุกผ่านแจ็คมือถือนะฮะถ้าใครใช้เทปพวกนี้อยู่บอกได้เลยนะครับว่าต้องเป็นระดับสวขึ้นไปครับ สวนี่ไม่ใช่สมาชิกวุฒิสภานะฮะ สวนี่ก็คือสูงวัย กลับมาดูด้านหลังอีกครั้งนะสังเกตได้ว่าถ้าเราต่อวงจรเครื่องเสียง ให้มันครบทุกชิ้นครบทุกโหมดแบบนี้สายไฟนะรวมไปถึงสายสัญญาณที่ต่อมันจะดูยุ่งเหยิงพลุงพลังมากเลยล่ะครับเดี๋ยวผมจะถอดสายพวกนี้ออกไปก่อนแล้วก็เสียบเข้าไปใหม่นะให้มันเหลือเฉพาะเพียงสายไฟเลี้ยงสายรีโมทสายแจ็คสัญญาณเข้าแล้วก็สายสัญญาณไปยัง EQ เท่านั้นครับ นี่ครับ ผมจะเหลือเฉพาะสาย in out ของ EQ และก็แจ็ค 3.5 นะฮะที่จะเชื่อมต่อเข้ากับมือถือหรือคอมพิวเตอร์ส่วนสายไฟเลี้ยงกับสายรีโมทก็ต่อแบบเดิมได้เลยครับเพราะว่าถ้าจะเอาตัวใดตัวหนึ่งออกเนี่ยเครื่องมันจะไม่ทำงานนะฮะก็ปล่อยทิ้งไว้แบบนั้นล่ะครับ เพื่อนๆลองไปรับฟังเสียงกันดูครับ เสียงที่ออกมานะก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งครับ เรามาดูภาคขยายรุ่นนี้กันนะฮะว่าใช้เป็นทรานซิสเตอร์หรือว่า IC ขับเบอร์อะไร นี่ฮะเห็น sink ระบายความร้อนออกมาแล้วจะเป็นทรานซิสเตอร์ไม่มีนะฮะแต่จะเป็น IC STK 419นะฮะ ก็คือเป็น IC Amplifier นะฮะตัวใหญ่ที่ให้กำลังขับสูงสุดประมาณ 70 วัตต์ต่อ1 Channel นะฮะ และเมื่อเวลาผ่านไปล่วงเลยกว่า 30 ปีแบบนี้นะเพื่อนๆคิดดูครับมันยังเปิดติดและที่สำคัญก็คือมันใช้งานได้ปกติ ในภาคขยายเสียง ผมก็ขอชื่นชมนะฮะสำหรับเครื่องเสียงรุ่นนี้ที่ถึงแม้จะตากแดดตากฝนนะฮะ รวมถึงมีฝุ่นเข้าไปเกาะขนาดนี้มันยังใช้งานได้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ
ผู้หญิงกับเป็น มาทำแบบนี้เอาจะได้ก็มาทำแล้ว